เปิดภาพมาเห็นบักฮำกำลังนอนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนเที่ยงตอนบ่ายผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องบักฮำน้อยก็นอนพี่น้องเอ้ย เสียงปากสร้างเฮ็ดเทือนก็ สนั่นอยู่เพิ่นก็รับดีแต่ว่าถ้าเสียงดังแฮงก็ ผวานะพี่น้อง ปะมาเบิ่งว่ามีหยังให้สร้างกินแหน่มื้อนี้ เฮ็ดหยังให้สร้างกินแหน่ มีลาบหมูนำพี่น้องเอ้ย แม่ย่ากำลัง
ลาบหมู
ลาบนก
นำนกสางเอามา
ลาบนกสร้างเอามาพี่น้อง เอาขาเลยนี่มีนี่
อืมคันใจมันเขา
โอ้ย โอ้พาหยัง
พอเลย
ผักหอมเขาบ่ได้เก็บมาบ่ เก็บหอมป้อมใส่น้ำนี่
นี่เด้ของห้องโปะใส่
ได้บ่
เก็บมาขนาดนี้
อืม บักพริกใส่แล้ว
สลับ ย่างใส่ดัง พอแล้ว
อืม เก็บให้สร้างกินพี่น้องเอ้ยเอาเลยง่ายๆไปก่อน มีหยังก็กิน กลัวอยู่เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย
ก็เองนะก็หอมนี่ผักหอมได้ผักกอกไปเด้อ
อันนี้สิมีหมกเขียดนำเมนูที่สอง สาม
ใส่ไปนัว
สามอย่างเนาะพี่น้อง
ผักขัวมันใส่แล้ว
มีหยังก็กินไปสร้างก็
พริกพริก
ก็เจ้าก็บ่ได้ตีดอก
ผักขัวกูเป็นใส่อยู่
ก็จะมาเห็ดเอาเงินจะบ่ได้อัน มากินดอก
แม่น
ใส่ได้เป็นนัว
อืมมะขามอะนะคุยกับแจ่วปลาแดกให้เห็นน่ะน้ำลายไหล ประกอบกับบ่ได้เพิ่นไปเก็บมาแล้ว
มันก่อกันใหญ่แต่ในน้ำบ่มี
ต้นไหน
ต้นของมัน
ในสวนน่ะ
สวนนะ
ปาดที่ฮะมีดปาดถ้าเขาขัวมันใส่
กำลัง เตรียมเฮ็ดกินให้สร้าง เรียบร้อยพี่น้องลาบนกตัวนี้
มุกเขียด
มึงหมกเขียด
โอ้ยมุกอะไรใส่กระเบื้องบ่
บ่อยากคักปานใดบ่
เรียบร้อย
นี่พี่น้องเรียบร้อย
นี่เด้อ
ลาบหมู นกนี่ก็มาเผาอยู่ อืมพี่น้องเรียบร้อย
ย่อมาที่เขา
อ่ะ
บ่วงที่ใส่ได้
บ่พอจังเอาใหม่หมกเขียดก็ได้ <laughs> เขากินข้าวสวย นกอีเอี้ยงก็เป็นง่อยถากินข้าวได้นะทางขางกัน <laughs> สร้างกินข้าว อีเอียงมันไปวนช่าง
เอาครับมันใหญ่ ก็คิดว่าสร้างสิบ่พอกินเหลือพี่น้องเอ้ย
ไก่ก็
ลาบหมูก็เหลือ ป่นกระป้อมเขาเจ้าก็ยังเหลือ ลาบนกเบิด <laughs> นกก็นกสร้างดอกเอามาก็เลยลาบให้สร้างกินนำอีกเออดีดีดี
เก็บ
สร้างก็บ่หามาคุมื้อนี่นกก็ได้ สิลาบให้กินดอก เขาเจ้าก็บ่ได้มากินดอกเขาเจ้ามาเฮ็ดเอาเงิน เออกินหยังเขาเจ้าก็กินไปดอกบ่แม่นว่า เขาเจ้าสิว่าอันนั้นอันนี้บ่ เขาก็เฮ็ดให้เพิ่น กินหั้นแหละ อิ่ม แล้วไป เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าสิมาอันนั้นอาหารบ่ดีอันนี้บ่ดีบ่เกี่ยวกันดอกพี่น้องมันอยู่ที่ว่า เขาเจ้าก็มาเฮ็ดเอาเงินนี่เขาเจ้าเทไว้แล้ว สิบสองต้นพี่น้องเอ้ย สิบสองต้นก็ ไล่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ความกว้างหกเมตรความยาวสิบเมตรพี่น้องเอ้ย สร้างบอกว่าเฮือนเจ้านี่คัน สำเร็จนี่อาจสิสี่แสนลงมาเพิ่นว่า สี่แสนบาท ก็คือจบเบิดเพดกเพดานอีหยังตกแต่งพี่น้องเอ้ย สี่แสนบาท โห สี่แสนบาทมันบ่ได้น้อยๆ สี่แสนว่าซั่น ก็แม่นอยู่คุมื้อนี้อุปกรณ์มันแพง แพงทุกอย่างเหล็กก็ขึ้นหน้า เหล็กก็ ขนาดเจ๊ชายังเบิด สามหมื่นห้าพัน แต่ว่าเฮาก็สิเบิดอยู่ประมาณ สามหมื่น พู้นบ่จักละเหล็กนี่ เหล็กโครงหลังคาพี่น้องเอ้ย ปลูกใกล้ๆน้องเลยนี่เห็นบ่ อนาคตคันมีเงินนี่สิปลูกบ้านริมน้ำนี่ถ้าถูกเลขหกโตนี่ ปลูกบ้านริมน้ำนี่พี่น้องเย็นฉ่ำโลดนี่ คักๆได้พี่น้องมันเป็นแบบมันเป็นชั้นเรียบร้อยนะถ้ามันเฮ็ดก็แบบพอดีออกไปเลย ออกไปเลยแบบอื้อหือ คักเลยแหละ ค่า สร้าง แค่มุงหลังคากับเชื่อมเหล็ก หมื่นแปด บ่รวมตีเพดานกับบ่รวม อันไม้เซอร่า อยู่ประมาณสามหมื่นปลาย เออตีเพดานรอบนอกกับอัน ไม้เซอร่านะต่างหาก เออ ท่านว่าน้อย กินนมอีกแล้ว บ้านบังคับมันสิเบิดสี่หมื่นเออสี่แสนบ่ได้หำ
อืม เซ็ตเซ็ต
ฮะ สี่แสน
เซ็ตเซ็ตก็
นี่คุณมีเงินสี่แสนหรือยัง
ยังเอาเสียละขันพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันมีเงินสี่แสนก็เอาส่ำอันพอได้ขึ้นก็ยังดีพี่น้องเอาส่ำนั้นซะก่อน
แม่น
พอได้ขึ้นพอพ้นบ่ห้ำบ่ห้ำน้อย พอได้เทพื้นพอได้อยู่ก็ใครดอก
ยกโครงมูลค่าก็พอ
พ่อได้ฉาบพ่อได้นั่นน่ะคืออยู่ดอกพ่อเทพื้น
แม่นเพราะว่าปีปีหน้าหรือสองสามปีนั่น
เฮาเห็ดน้ำล้างก็ได้คนก็ต่อเติมบัดนี้
มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเราก็ถือแน่เนาะก็เลย มีเท่าใดก็ขอขอใส่เลยนะพี่น้องเอ้ย
ใส่ไปซะก่อน
สมมุตินะคะ
เพราะว่าเราถือแบบว่าปีมะโรงนั่น เรา เขาเขาบ่ขึ้นบ้านกันหั้นนะเขาบ่สร้างบ้านกัน
แม่น
ก็เลยเร่งใส่ให้มันวิดตัวนี้ซะบัดนี้พอเราขึ้นแล้วแล้วเรามีเงินเราก็ต่อเติมไปเรื่อยๆ
ไปเฮาได้เด้
ได้บ่เป็นหยัง
เฮ็ดพ่อได้อยู่มันบ่มี
นั่นแหละพี่น้อง
บ่มีหลาย เขาผู้มีผู้มีหลายเนี่ยหัวเขาได้งามแล้ว
ส่ำ อืมผู้มีหลายบ่ว่าเลยก็เจ้าเงินพอเนาะอิหยังเขาสั่งมามันก็งามเบิดแหละ
พ่อ อ้าวขาดคือ
ก็รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วมันสิได้สำได้สิ
จักสิได้ส่ำใดแต่ละขั้นตอน ก็ทุกๆอย่างก็ วันครบรอบแต่งงานพี่น้องวันที่เก้า แต่งงานกันมาสองปีแล้ว ปีที่สองได้มาคำน้อย โอ้โย <laughs> แต่งกันสองพันเท่าไหร่สองพันสองบ่
อืม อืมอืม
สองพันสอง
สองพันสิบสี่ได้มาทำหน่อย วันครบรอบแต่งงาน นี่แหละคือ ของขวัญชิ้นใหญ่
ใหญ่มาก
<laughs> กำลัง
ใหญ่มากเลย
ของขวัญชิ้นใหญ่ก็ก่อนค่ะ <laughs>
แต่งกันช่วงวันที่เก้าอันช่วงสองพันสองเนาะ เห็นนั่น เขาเจ้าแซ่ลงเด้หมู่เพิ่นนี่แหละอยู่บ้านใหม่นั่นแหละ ลูกกัน พี่น้องเพิ่นนั่นแหละมาร่วมงานแล้วแซ่ลงเออว่ะแม่นเด้อ แต่งกันวันที่เก้า วันที่เก้า แป๊บแป๊บแป๊บ
ครบรอบวันแต่งงาน
อยู่กันมา สามปีพี่น้อง สามเลยแหละหูรู้จักกันมาเนาะ สามปีสี่ปี
สามสี่ปีพี่น้องเอ้ย
รู้จักกันถ่ายสองพันยี่สิบ
แม่น
ถ่ายสองพันยี่สิบพอดีรู้จักกันแบบ ประมาณเดือนปลายกับพอดีสองพันยี่สิบเอ็ด
ครบรอบวันแต่งงาน
สามปีปลาย
ของขวัญก็ได้บังหำน้อย พอลูก นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ คอยเป็นคอยไปเรื่อนก็ได้
ไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
ไปเรื่อย
คอยไป ได้หลังคาขึ้นแล้วก็มีแฮงแหน่ดอก
เราก็จะขึ้นไปอันนะก่อนนะ
ได้หลังคาได้ก่อได้อิหยัง ก็ยังสิซันจักสิใส่ประตูแบบใดอั่นบานประตูต่างๆก็ได้ ใส่แบบเป็น กีบเดียวเป็นคู่บ่ ใส่กีบเดียวบ่ใส่บานกีบเดียวแต่ว่าห้องละสองสองปล่องที่สร้างบอกว่ามันก็งามเด้อก็งามดีเห็นเรือนบรรณาจารย์ แต่ว่าเป็นบานไม้เด้ บานประตูก็พี่น้อง เราผัดบ่อยากใส่แว่นเพราะว่าเป็นหยังเวลาเราบ่อยู่เราย้านเขามาทุบมันน่ะ
แม่นถ้าเป็นใหม่ก็ดีเนาะพี่น้อง
เพราะ คันเราอยู่ในบ้านน่ะคนหลายหลายน่ะแม่นอยู่เพราะเขาเจ้าก็สิเห็น แต่นี่เวลาเราไปหั้นไปนี่เราล็อกอันนั้นนี่ไว้โอ้ย บ่จัก เขาทุบบ่จักมันกระทุนเด็กน้อยเลยเขายิงกระปอมยามแลง
แม่น
บ่เว้าเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิใส่เป็นบานไม้เอางามบ่งามก็บ่ว่าเลย ความปลอดภัยของเราเองหั้นแหละ <laughs> ทรัพย์สินเจ้าของเองหั้นแหละ
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
รถรางพาหนะเราก็เฮ็ดเรือนแล้วเราอาจสิเข้าไปนั่นแหละ พวกรถมอเตอร์ไซค์อิหยัง
ไปดูหลัง ต่างๆบ่ได้ใหญ่บ่ได้หยัง
ก็บ่ได้ใหญ่พี่น้อง ความความความกว้างน่ะหกเมตร ยาวก็สิบเมตรก็ถือว่าสมส่วนอยู่ใช้ได้แบบบ้านทรงบ้านเรานะ ทรงนี้แหละ
คืองามแท้
อยากได้ทรงนี้แหละ
อืม
ก็ทางหน้านี่ใช้บานไม้เอาหั้นแหละ นี่ งามทรงนี้
อืมเว อืมให้เมื่อยเป็นแบบ
เมื่อยปานนั้นบ่หำ กินนมซื่อๆก็เมื่อยติเดี๋ยวนี้อ้าว
อืม
อยากยิ้มก็ยิ้มบัดนี้
อืม ฮะ จะครั้งเดียวอีกแล้ว คนเราคนตึงงาบไว้แน่ คนแขวบ่มีนี่งาบไว้
ยุ่งกับไปไป
งาบไว้
งาบ
เอ้ย อืม อืม ดูเสียง
<laughs>
ขี้ขานมื่นตา
มืนตาข้างเดียว โอ้ย เมื่อคืนเพิ่นนอนเด้อเมื่อคืนนี้เราได้พักผ่อนอยู่ เอาออกในนิ้วโป้เพิ่นน่ะ คดคักคดแหน่เรียรอนี่
เดียดในลูกเอ้ยมันจะเป็นนิ้วโป้นั่นเลย
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
น้ำมือจะจิโค้งเดี๋ยวบังคับนะ
คงเล็กนิ้วนะคดและนิ้วนะ